ผมห่วงสองสามเรื่องก็คือ ยอดขายที่ drop มาตั้งแต่โควิดแล้วยังไม่ค่อยขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็จำนวนห้องสมุดในประเทศไทยที่มันน้อยไปหน่อย
ค่ะ
หายากไปหน่อยอย่างเงี้ยก็เคยน่าจะมาที่ที่นี่แล้วเคยเอาข้อมูลระหว่าง งบห้องสมุดของสิงคโปร์กับงบห้องสมุดของบ้านเราให้ดู ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าใจหายพอสมควร
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดอุตสาหกรรมมันไม่สามารถที่จะมีนักเขียนใหม่ๆที่อาจจะไม่ต้องพึ่งพาทุนใหญ่หรือสำนักพิมพ์ใหญ่ๆหรือการจัดส่งใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันมีเรื่องราวที่มันแตกต่างหลากหลายได้มากขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็มีเทคโนโลยีมีอะไรที่น่าจะอนุญาตให้คนมีนักเขียนใหม่ๆได้อย่างเล่มนั้นลุกอะไรซิก้าไฟลุกขึ้นซิซิก้าที่เป็นกลอนอันเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ เล่มบางๆเล่มนั้นค่ะ
ก็ชอบมากก็ชอบมากก็ชอบมากแต่ว่าก็ หาซื้อยากใช่ไหมต้องมีตามงานถึงจะมีหาอะไรอย่างนี้ได้หรือว่า
อืม เท่ากับว่าประเด็นเรื่องที่เราจะสามารถผลักดันผลงานของนักเขียนไทยหรือว่าหนังสือไทยให้ไปเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราได้เนี่ยจริง
อะไรก็ไม่ชอบ รัฐสวัสดิการทะลุทลายทุนผูกขาดก็มี
ๆ อืม
ถ้าทั้งสำนักพิมพ์ทั้งการจัดส่งมันอยู่ในมือของคนไม่กี่คนแล้วเขาเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนถึงขายแบบไหนไม่ขายอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลใจ
ค่ะ